หลับซะแล้ว สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราคือเก่า คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องพลายแบงค์ สวัสดีควาญโอม สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับพลายแก้วเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงอากาศเย็นๆ นะครับผม หลังเลิกงานครับผม ปล่อยพลายแก้ววิ่งเล่นนะครับ กับลูกบอลคู่ใจครับ <laughs> สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม สถานที่เก่านะครับผม หลังวัดวีระโชติเหมือนเดิมครับผม มาดูเด็กวัดกันนะครับผม เด็กวัดทำงานอะไรกันนะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ กินแล้วก็เล่นนะครับ เนี่ย เด็กวัดครับ เด็กวัด <laughs> บรรยากาศยามเย็นนะครับผม เยี่ยมชมพลายแก้วนะครับ ให้กำลังใจพลายแก้วด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็เงียบมากนะครับผม เงียบเพราะโควิดนะครับผม โควิด <laughs> โควิดเรา โอ้โห เงียบมากเลยนะครับผม แทบจะไม่มีคนเดินวัดเลยนะครับ ดูครับ มาดูพลายแก้วเราเล่นดีกว่า <laughs> แม่พาวิ่งหนี ครับผม แก้ว แก้วมาแล้ว แก้ว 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 ชุดไปแล้ว โอ้โห หัวทิ่มเลยครับผม <laughs> หัวทิ่ม ตายแล้วแก้ว ลูกบอล นอนเกลือกนอนกลิ้งเลย ตายแล้ว ชีวิตพลายแก้วก็ร่าเริงเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็ส่งลูกบอลให้แก้วนะครับ ดูจะมาหาไหม โอ้ ร่าเริงมากเลยดู แต่แก้วน้อยเรา อึ๊บ แก้ว มาแล้ว แก้วมาแล้ว วันนี้ปล่อยเล่นทุ่งหญ้านะครับผม อากาศยามเย็นๆ นะครับ ลูกบอลเริ่มไม่มีลมแล้วนะครับ <laughs> ลูกบอลเริ่มไม่มีลม <laughs> ดู สนุกไหมแก้ว สนุกไหม สนุกไหมหัวไข่นะหัวนะ <laughs> มาแล้ว แม่ไปครับโอ้โหวิ่งตามแม่ครับ อยู่หลังวัดมันเดินนะครับผม มาแล้วแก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 ้ว แก้วหน่อยเอ้ย แก้วขี้ดื้อ แม่ FC ท่านไหนก็อยากมา ป้อนอาหารช้างก็ เรียนเชิญได้นะครับผมที่วัดวีระโชตินะครับช่วงนี้ไม่มีแขกนะครับ เงียบมากเลยครับ <laughs> แทบไม่มีคนเดินวัดเลยนะครับ
ไป ไป มาสิพาลูกมานะห้องน้ำ
ดูครับ เจ้าแก้วก็เริ่มโตเป็นจะหนุ่มแล้วจะโตเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย ดูครับ กลัวแม่วิ่งหนี <laughs> กลัวแม่หาย ว่าเราปล่อยเล่นทุ่งกว้างนะครับ เล่นตามภาษาเด็กนะครับวันนี้ ปล่อยให้เล่นบ้างครับ คลายเครียดบ้าง เล่นดินเล่นฝุ่นครับ เล่นกับธรรมชาติ ดูครับ แก้วเรา ดู <laughs> ไม่งั้นอยู่ในคอกนะครับแต่แก้วจะเล่น ดีกว่านะครับอยู่ข้างนอกก็จะ พื้นที่กว้างครับแม่ครับพาเดินไปนู่นไปนี่นะครับไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ เดินไปเดินมานะครับผมแม่ก็ชวนเล่นดินนะครับ แม่สอนแม่ฝึกหัดให้เล่นดินนะครับ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับแม่พาเรียนรู้ แม่นี่เก่งมากเลยนะครับผมที่เลี้ยงลูก พลายแก้วเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ แก้ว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  เกาะพื้นนี่กินไม่ได้ได้อ้วนนี่ ว่าผือมันกินไม่ได้นี่ตัวนี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมคุณยายก็อยู่นู้นที่เก่านะครับคุณยาย นะครับ
อยู่ที่เก่านะ
คุณยาย อยู่มุมเก่าครับคุณยาย ไม่ไปไหนหรอกมุมเก่า แก้วก็หัดดึงหญ้ากับแม่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอะไรเนี่ยมายังไง มายังไงเอายังไง เอายังไง ไม่ใช่พี่อ้วน <laughs> บอกแก้วว่าอยู่ใต้ท้องแม่ดีกว่าครับว่าปลอดภัย <laughs> อยู่ทุ่งหญ้านะครับอยู่ใต้ท้องแม่ปลอดภัยนะครับ <laughs>
โอ้นะบ่หญ้าหญ้าดอกบ่กินมันกินหยังบ่กิน
มันแห้งกินยามันนี้มันแห้งมันแห้ง ชอบเล่นดินครับเห็นไหมครับ เล่นเล่นทั้งวันนะครับ
เข้าลาบ่นี่
หืม
เข้าบ่
กินโปเป็นเลย
เข้าก่อนคิว
ก้อยกระป๋อมจี บรรยากาศเงียบเหงาจริงๆนะครับช่วงนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะครับ <laughs> มันเป็นทรงลงเสียงเลงนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเงียบไปตามโควิดแล้วนะครับผม
ไอ้เจ้าหมูอ้วนของอ้าย
แก้ว มีอะไรข้องใจอะไร ข้องใจอะไรมาหาเนี่ยข้องใจอะไร
กอดคอพับ
โอ้มาเกี่ยวลูกบอลเขา โอ้ หลับแล้วแก้วน้อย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  จะไม่ค่อยกล้าเล่นลูกบอลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแม่เขาพาเดินกินหญ้า แต่ใจก็อยากเล่นนะครับใจหนึ่งก็อยากเล่นนะครับ ใจหนึ่งก็กลัวหายแม่ <laughs> อึ๊บน่า ท่าเก่าเขาครับ ที่เดิม หลับซะแล้ว สะดุ้งอยู่นะก็ดูจะสะดุ้งอึดนะ <laughs> ไก่แม่ครับไก่แม่สะดุ้งตื่นหายแม่ เล่นกับควานนะครับควานพาเล่นนะครับ อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจพลายแก้วด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่องพลายแบงค์ เราก็จะพยายามทำคลิป ให้ได้ทุกวันนะครับผม ถ้าเวลาไหนว่างก็จะทำคลิปให้ดูนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ ช่องพลายแบงค์มาตลอดนะครับผมขอขอบพระคุณมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับ อย่าลืมไว้ให้กำลังใจพลายแก้วและพลายแบงค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม